อาจารย์ปานเทพพูดเรื่องน้องแตงโมเนี่ย คนสนใจมาก ออกรายการ New Sound ที่ช่อง News One มีคนดูสดๆ แปดหมื่น กว่าคนท่านผู้ชม ผมก็บอกอาจารย์ปานเทพอย่างนี้เมื่อเช้านี้บอกปานเทพคุณไม่ต้องกังวลอะไรนะคุณเดินหน้าไปให้สุดซอยผมจะคอยอยู่ข้างหลังคุณเองหนึ่งผมจะให้กำลังใจคุณสองผมจะปกป้องภัยต่างๆที่จะมาหาตัวคุณสามความกดดันอะไรที่มาทางคุณผมจะแบกรับให้เองไม่ต้องกังวลคุณทำหน้าที่คุณให้ดีที่สุดเพราะเส้นทางการเดินทางคุณเพื่อแสวงหาความยุติธรรมหาธรรมนั้นยังต้องไปอีกไกลพอสมควรตอนนี้เนี่ยถ้าจะถามความคืบหน้าของผมจากเรื่องนี้จากประสบการณ์ของผมเองท่านผู้ชมครับสามารถสรุปได้และผมเชื่อว่าไม่ผิดเลยท่านผู้ชมคือแผลขาขวาของข้างในของแตงโมเกิดบนบกแตงโมโดนทำร้ายบนบกหลังจากนั้นอาจจะมีการบันดาลโทสะโกรธเพราะคนที่ฆ่าแตงโมนั้นติดยาเลยจับกดน้ำตื้นเสียชีวิตถึงมีโคลนเต็มปอดเมื่อแน่ใจว่าตายแล้วก็เลยมีการทำรอยถลอกบ้างๆเพื่อเป็นการอำพรางให้เชื่อว่าแตงโมเสียชีวิตจากใบพัดเรือแต่ทำไม่เนียนเพราะคนทำขาดความรู้ว่าลักษณะใบพัดเรือนี้ถ้าทำให้เกิดแผลแต่ละแผลมันจะต้องห่างกันสิบหกเซนติเมตรแต่แผลที่ทำปลอมขึ้นมาห่างแค่สองเซนเองนะฮะทำไม่เป็นก็อำพรางด้วยการโยนศพลงน้ำนี่แค่ส่วนหนึ่งถ้าผมอยากตามเรื่องแตงโมนะฮะอย่าพลาดอาจารย์ปานเทพในรายการ New Sound ทุกวันอังคารกับวันศุกร์เวลา หกโมงครึ่งถึงสองทุ่มท่านผู้ชมรู้แล้วใช่ไหมว่าโทรศัพท์แตงโมตอนนี้อยู่ในมือของ DSI แล้วเอาล่ะผมจะเล่าอะไรบางอย่างเบื้องลึกหลายคนอยากรู้ใช่ไหมในโทรศัพท์มีอะไรคือบังแจ็คคนที่เอาโทรศัพท์มาให้อาจารย์ธวัชชัยที่ชิคาโกเขาได้เห็นข้อมูลการพูดคุยของนักการเมืองหลายคนในโทรศัพท์มือถือของแตงโมที่โทรมาข่มขู่แบล็กเมย์ให้แตงโมทำโน่นทำนี่ซึ่งแต่ละเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายและโหดร้ายมากนักการเมืองบางคนที่ชอบอ้างว่ามึงรู้หรือเปล่าพ่อกูคือใครมีการส่งข้อความมาให้แตงโมช่วยแก้ผ้าแล้วถ่ายรูปแก้ผ้าไปให้ดูหน่อยนี่หลักฐานมีบังแจ็คเก็บข้อมูลที่เอาจากเครื่องของแตงโมไว้ในไอคือข้อมูลที่เขาไว้ที่ iCloud ทีนี้ iCloud เนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันมี password บังแจ็คเนี่ยคมเหลี่ยมเปลี่ยน password หมดเลยเพื่อความปลอดภัยโดยไม่บอกใครเลยว่าเขาเปลี่ยน password พอโทรศัพท์มาถึงเมืองไทยตอนเช้าวันนั้นท่านผู้ชมรู้ไหมมีคนบางคนใช้ iPad พยายามแอบเข้า iCloud ของบังแจ็คโดยใช้ password อันเก่าเข้าไปทำไมท่านผู้ชมอีหานี่เข้าไปเพื่อที่จะลบข้อมูลบังแจ็คหมดเลยโทษนะท่านผู้ชมผมใช้คำว่าอีหายายผมเอ่ยชื่อนะฮะอีนี่รู้ข้อมูลดีรู้ว่ามีอะไรที่ชั่วๆอยู่ในนั้นปรากฏว่าพอเข้าไม่ได้ระบบมันก็เลยแจ้งกลับไปที่บังแจ็คเพื่อขอรหัส โอ ที พี One Time Password แล้ว iPhone มันจะขึ้นชื่อเครื่องเจ้าของด้วยว่าใครเป็นคนพยายามเข้า iCloud ของน้องแตงโมนี่เห็นไหมจับได้โป๊ะแล้วท่านผู้ชมเครื่อง iPad ของคนที่แอบเข้าคือ เครื่องของหนึ่งในแก๊งคนบนเรือพอเจ้าของเครื่องรู้ตัวก็เลยตกใจรีบปิดเครื่องก็เลยโป๊ะแตกเลยว่าไอ้คนคนนี้อีหาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ลบข้อมูลลับๆของแตงโมท่านผู้ชมครับนี่แค่ส่วนเดียวนะอยากตามเรื่องแตงโมอย่าพลาดอาจารย์ปานเทพในรายการนิวสาวท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าคดีดีแตงโมเนี่ยแม่เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีคดีมาในประเทศไทยเพราะมันเกี่ยวพันคนเกี่ยวพันกันไปหลายส่วนเลยทั้งพิธีกรรายการทั้งทนายความ ทั้งกลุ่มคนที่ ทำแพลตฟอร์มต่างๆที่พยายามที่จะสัมภาษณ์ไอ้คนฝั่งตรงข้ามแตงโมเพื่อกลบข่าวเพื่อช่วยไอ้คนที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าแตงโมยายผมเอ่ยชื่อแล้วผมรู้แม่หมดแล้วคนสองร้อยคนมีนักการเมืองมีมีตำรวจมีอัยการมีเซเลบมีบรรดาทนายบางคนมีพิธีกรที่โด่งดังบางคนโอ้โหท่านผู้ชมแม่งเป็นเครือข่ายประมาณสองร้อยคนนับจำนวนแล้วสองร้อยคนเรื่องนี้แม่งใหญ่ชิบหายเลยท่านผู้ชมแต่ถ้าน้องแตงโมยังมีวิญญาณอยู่ซึ่งผมเชื่อว่ายังอยู่ผมให้คำมั่นสัญญาและปานเทพให้สัญญาว่าเราจะไปให้สุดซอยเราไม่ถอยอย่างเด็ดขาดแล้วคอยดูก็แล้วกันว่าข้อมูลมันจะค่อยหลุดมาทีละอย่างทีละอย่างนะตอนนี้ไอ้คนบนเรือกินไม่ได้นอนไม่หลับคนบางคนใช้ iPad จะเข้าไปใน iCloud ข้อมูลโทรศัพท์แตงโมแต่เสือกเข้าไม่ได้เพราะบังแจ็คมันเปลี่ยน password ตกกระจายเพราะเวลามันเข้าไม่ได้เขาต้องแจ้งไปที่เจ้าของ password ใหม่ให้ส่ง โอ ที พี ไปเราก็เลยรู้เลยว่าไอ้คนที่ใช้ iPad มาเนี่ย มันคือใครทำไมไม่ใช้ iPad ล่ะเพราะ iPad นั้นเสือกเป็นของลูกมันแต่ผมไม่พูดแล้วกันนะ ว่าใครซื้อ iPad ให้ลูกมัน โทษนะฮะอีห่ามึงรู้ไว้ด้วยว่าทุกคนก็รู้แล้วมึงคือใคร